บอกว่าโลกมันไม่ใช่แค่นี้ครับโลกเปลี่ยนไปต้องมีพระห้อยต้องนึกถึงพระพุทธคุณเดี๋ยวนี้หนักกว่านั้นครับอาจารย์ไหนๆมาช่องท็อปนิวแล้วก็ต้องบอกว่า เดี๋ยวนี้ถึงขนาดว่าเฮ้ยขายตัวก็ต้องเสรีนะ ต้มเหล้าก็ต้องเสรีนะสารพัดอย่างบ่อนก็ต้องเปิดเสรีนะนี่โลกมันเปลี่ยนแล้วอาจารย์ตามไม่ทันแล้วคุณน่ะตื่นช้าไปแล้วจริงไหม <laughs> คุณน่ะจากคนตื่นธรรมคุณจะกลายเป็นตื่นสายตื่นเที่ยงแล้ว
ปัญหาคือแล้วคือในโลกมันจะเสรีแค่ไหนก็ตามแต่ถ้าเรามีคุณธรรมจริยธรรมเราจะไม่วิ่งไปตามโลก
เดี๋ยวตรงนี้ก่อนนะ ร่างกายสังขารหน้าอกสองข้างอะไรสารพัดในตัวดิฉันดิฉันจะขายใครก็ได้ทำไมอาจารย์จะยุ่งอะไร
ก็แล้วแต่เขาเขาอยากจะทำก็ทำไปอาจารย์บอกแล้วว่าใครอยากจะทำอะไรทำตามความพอใจของตัวเองไปเลยแต่อย่าลืมรับผลของการกระทำของตน
อ๋อมันจะเป็นบาปและกรรมมาเจอที่ตัวคุณบาปไม่ใช่กรรม
ถูกต้อง ผลของการกระทำไงเพราะฉะนั้นหน้าที่เขาคืออะไรเขาอยากจะทำตามความพอใจอะไรทำเลยแต่อาจารย์ชี้โทษแล้วนะอาจารย์ชี้โทษให้เขามองเห็นว่าเนี่ยคือผลของการกระทำ
อืม
ถ้าทำแบบนี้ผลเสียจะเป็นแบบนี้อาจารย์ชี้โทษแก่เขา
อืม อ๋
ส่วนเขาจะมองเห็นโทษหรือไม่มองเห็นโทษเป็นเรื่องของเขาอาจารย์ไม่ด่าต่อจากนี้แล้วถ้าเขายังยืนยันว่าโอเคอาจารย์หนูไม่สนใจโทษนี้หนูยอมรับได้ทำไปเลยแล้วแต่มึง
อ รอไว้วันข้างหน้าเผื่อลูกมาถามว่าทำไมทำค่อยว่ากันอีกทีนึง
ถูกต้อง แล้วเดี๋ยววันหนึ่งอ่ะมันก็จะต้องไปรับผลจากการกระทำของตัวมันเอง
เนื้อชัดเจนนะเพราะฉะนั้นวกกลับมาเอาเรื่องที่คุณโด่งดังที่สุดเลยในช่วงหลังนี้คือทั้งหมดที่คุณพูดเนี่ยมันแก้ด้วยการไปดูหมอมันแก้ด้วยการสะเดาะเคราะห์ยังไงผมก็ยังเชื่อแบบนี้ตกลงยังไง
มันใครล่ะถ้ามันสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาในโลกนี้มันจะมีธนาคารปล่อยเงินกู้เหรอมันจะมีคนไปเรียกเก็บสินเชื่อตามบ้านเหรอมันจะมีระบบบริษัททวงหนี้เหรอถ้าการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาหรือการดูดวงทำพิธีกรรมมันจะสามารถแก้ความทุกข์คนในโลกได้
อ่า อ่า
อาจารย์ถามว่าทุกคนประชาชนในประเทศไทยทุกข์มากที่สุดเรื่องอะไรเรื่องหนี้สิน เราก็รู้อยู่ว่าหนี้ครัวเรือนมันมากมายมากมายมหาศาลขนาดไหนหนี้แต่ละคนแต่ละคนโดยมากทุกเรื่องนี้ลองลงมาทุกเรื่องอะไรเรื่องครอบครัวสามีภรรยาประพฤตินอกใจ
อืม อืม
สุดท้ายแล้วมาวนกลับมาที่อะไรก็เรื่องเงินอยู่ดีเงินไม่พอก็เลยไปหาคนอื่นดีกว่าไปหาอย่างงู้นดีกว่าเพราะอยู่กับคนนี้มันลำบากสุดท้ายกลับมาที่เรื่องเงินทองอาจารย์ถามว่าถ้าสิ่งเหล่านี้การดูดวงสะเดาะเคราะห์ต่อชะตามันสามารถแก้ความทุกข์คือการทำให้หนี้สินหมดมีหาเงินทองได้มากขึ้นอาจารย์ถามว่าประเทศไทยยังมานั่งรอเงิน10,000เพื่ออะไร
อืม
ประเทศไทยจะมานั่งแสวงหาในการอยากได้อยากมีอยากเป็นไปชิงโชค อะไรขอหวยขอเบอร์ไปเพื่ออะไร
อืม
สุดท้ายแล้วมันกลับมาที่อะไรการกระทำทางกายวาจาใจสุจริตของเราอยู่ดี
อืม
ถ้าสิ่งเหล่านี้มันสามารถแก้ไขชีวิตเราได้ใครในโลกจะเสื่อมอะไรล่ะทุกวันนี้มันจะต้องไปกู้หนี้ยืมสินชาวบ้านไหมไม่ต้องกู้สิก็หาเงินเองเลย
อ่า อ่าอ่า
แล้วมันไปทำอะไรสุดท้ายมันไปเป็นหนี้เป็นหนี้เพราะใครเป็นหนี้ก็ตัวมันเองเป็นคนสร้างหนี้
ฮะ
พอเวลามาสร้างหนี้เสร็จมาวิ่งหาหมอดูหมอดูบอกแก้หนี้ด้วยการไปสะเดาะเคราะห์อาบน้ำมนต์มันอาบน้ำมนต์เสร็จหนี้ยังอยู่ที่เดิมหายไปไหนหมดไปไหนมันคิดเองว่าจะหมดจากการสะเดาะเคราะห์สุดท้ายหมดไหมไม่หมดก็ยังเป็นหนี้เหมือนเดิมทุกข์เหมือนเดิม
อ่า ฮะ แต่อาจารย์นะพูดอย่างนี้ใช่ไหมอาจารย์ชอบบอกว่าคนไทยอย่างนั้นอย่างนี้ อาจารย์กำลังดูถูกศาสตร์แห่งโหราศาสตร์ป่ะมันเป็นศาสตร์ที่ทั้งโลกอาจารย์เห็นไหมฝรั่งก็มีราศีคนยิงธนูราศีคนโทน้ำราศีแมงป่องราศีอะไรอาจารย์จะว่ามันเป็นเรื่องไม่จริงสะเดาะเคราะห์ไม่ได้ฝรั่งก็มีนะอาจารย์
มันเป็นความเห็นผิดในโลกพระเจ้าบอกว่าในโลกเนี่ยมีความเห็นผิดเต็มไปหมดเลยเพราะคิดว่ามีสิ่งใดสิ่งหนึ่งดลบันดาลหรือกำหนดสิ่งนี้ไว้แล้วหรือจะมีเทพเทวาเนี่ยเอ็นดูเราแล้วบาดลบันดาลให้เราเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่านี้แต่เราลืมอะไรไปหรือเปล่าว่าความจริงของโลกคืออะไรเรารับผลจากการกระทำเพราะอะไรเพราะเราไปลงมือกระทำถ้าเราไม่ลงมือกระทำผลที่ได้จะตามมาไหมไม่มีทางตามเพราะเราไม่ได้กระทำ
หมายถึงฝรั่งก็เชื่อแบบนี้เหรอฝรั่งก็เชื่อว่ามีเทพเหมือนกันเหรออาจารย์
ฝรั่งบางกลุ่มแต่ฝรั่งโดยมากไม่เป็นเราจะเห็นได้เลยว่าต่างประเทศอย่างประเทศสหรัฐอเมริกาก็สร้างตึกเขาต้องมานั่งบวงสรวงแล้วยกเสาเอกเสาโทไหม
อืม
ไม่มีเขาจะมาสร้างบ้านสร้างตึกกันเขาต้องมาทำพิธีบวงสรวงไหมไม่มีหนังฮอลลีวูดอ่ะเวลาที่เขาจะทำหนังใหญ่ระดับโลกเนี่ยมีเขาไปนั่งบวงสรวงเอาพามาอ่านโองการอะไรไหม
อ่า
ก็ไม่มีคำถามคือทำไมหนังเขาดังไปทั่วโลกได้
ฮะ อ่าอ่า
แต่ทำไมบ้านเรายังบวงสรวงนู่นนี่นั่นแต่ทำไมหนังเราไม่ไปเมืองนอกบ้างไม่ฉายทั่วประเทศทั่วโลกบ้างเห็นไหมเพราะอะไรเพราะเราไปเข้าใจผิดคิดว่าสิ่งเหล่านั้นจะสามารถดลบันดาลให้ยอดขายมันดีแต่ความเป็นจริงจำไว้อย่างหนึ่งหลักสัจจะความจริงไม่ใช่ใช้ได้เฉพาะบางคนหรือไม่ได้ใช้ได้เฉพาะบางช่วงเวลา
เออ อืม
ต้องใช้ได้กับทุกคนและถูกต้องตรงจริงไม่จำกัดด้วยกาลเวลาเช่นทุกคนเกิดมาต้องตาย
อืม
ทุกคนมีใครเกิดมาไม่ตายไหมไม่มี
อืมอืมอืม
ทุกคนเกิดมาต้องแก่มีใครเกิดมาไม่แก่ไหมแม้พยายามจะไปร้อยไหมโบท็อกแค่ไหนก็ต้องแก่ใช่ไหม
อ่า
ความจริงแบบเนี้ยใช้ได้กับทุกคนแต่การบวงสรวง รวยไอคนนี้รวยไอคนนี้ไม่ประสบความสำเร็จด้วย
เออมันอยู่พิธีเดียวกันแท้ๆเออ
เห็นไหมนี่แล้วคนรวยจะมีกี่คนก็ไอคนที่มันรวยเป็นพื้นฐานอยู่แล้วมีธุรกิจการงานของมันอยู่แล้ว
เออ
แล้วมันก็มีกำลังใจไปทำงานของมันตามเหตุตามปัจจัย
แล้วมันก็เก่งกว่าคนอื่นเขาอยู่แล้ว
ถูกต้องมันเก่งคนอื่นอยู่แล้วมันจึงได้ผลจากการกระทำของใครของตัวมันเอง
อืม อ๋อ
ที่เหลือล่ะไม่มีสติสัมปชัญญะเหมือนเขาไม่มีการงานการเงินเหมือนเขาแค่อะไรหวังว่าจะรวยเหมือนเขาก็เลยไปนั่งสวดสวดสุดท้ายก็กลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมมันจะรวยขึ้นได้ไงในเมื่อมันไม่มีการกระทำที่เปลี่ยนแปลงจากเดิมคือพัฒนาศักยภาพของตัวเอง
ฮะ อ่า ฮะ
มันก็เลยไม่ได้อยู่อย่างเงี้ยวนไปไปไหว้กลับมาทำชีวิตเหมือนเดิมกลับไปไหว้ทำชีวิตเหมือนเดิมก็เลยจมอยู่ที่เดิมไม่เปลี่ยนแปลงไปไหนเลย
อ่า ฮะแต่คำถามสุดท้ายของผมนะอาจจะค่อนข้างจะ แหลมหน่อย อาจารย์ทำอย่างเงี้ยหลายคนบอกเอาละรับไม่ได้ก็เดินออกแต่ตอนนี้มันไปถึงขนาดถึงพุทธสมาคมบอกห้ามแล้วฆราวาสห้ามมาสอนธรรมะแล้วอาจารย์
มหาเถรสมาคมเหรออ๋อ
เออเออเออ
ห้ามไม่ได้จะห้ามยังไงอะในเมื่อหลักคำสอนพระเจ้าคือหลักสัจจะความจริงของโลกจะมาอุดปากอาจารย์เรื่องอะไรในเมื่ออาจารย์กำลังพูดสอนธรรมะตามหลักสัจจะความจริงของโลกถ้าจะมาห้ามอาจารย์ฆราวาสสอนทำให้คนเนี่ยหูตาสว่างพ้นจากเดรัจฉานวิชาพ้นจากความเห็นผิดถ้าอย่างนั้นก็ปิดสำนักข่าวทั่วโลกปิดสำนักข่าวทั่วประเทศท็อปนิวก็ต้องปิด เพราะอะไรเพราะว่าเรากำลังสื่อสารเรื่องจริงใช่ไหมถ้าเราไม่พูดความจริงแล้วใครจะรู้ความจริง
อ๋อเออ
เรื่องอย่างที่เราคุยกันก่อนประเด็นเรื่องก่อนหน้านี้เรากำลังคุยกันประเด็นคำถามคือถ้าไม่มีสื่อเรื่องนี้จะแดงออกมาได้ไหม
เออ
ผู้ที่ได้รับผลของการกระทำหรือผู้เดือดร้อนเนี่ยจะมีโอกาสในการได้รับการเยียวยาได้ไหม
ฮะ
เพราะอะไรถูกปิดปากหมดถ้ามีคนปิดปากสื่อสื่อไม่พูดความจริงทุกคนจะเดือดเนื้อร้อนใจกันหมดทั่วหัวระแหง
อืมอืมอืม
เช่นเดียวกันกับที่อาจารย์ไม่เปิดเผยความจริงตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้ามาปิดปากอาจารย์ใครบ้างจะรู้ความจริงเพราะแม้แต่ทุกวันนี้พระบางกลุ่มก็ไม่ยอมสอนหลักสัจจะความจริงของพระพุทธเจ้า
อืมอืมอืม
แถมไหลเข้าไปเดรัจฉานวิชาพาคนหลงผิดไปมากมายมหาศาลต้องให้ฆราวาสออกมาพูดธรรมสอนธรรมไม่ว่าจะเป็นอาจารย์เป็นมหาสมปองเป็นคุณแพรรี่หรือเป็นฆราวาสอีกมากมายที่ออกมาสอนธรรมหมอบีหรือใครก็ตามต้องให้ฆราวาสมาขวนขวายสอนธรรมแต่พระหันกลับไปทำเดรัจฉานวิชาปลุกเสกเลขยันลงน้าหน้าทองมันตรงกันข้ามไปหมดดังนั้นจะมาห้ามยังไงมาห้ามอาจารย์อาจารย์ก็ไม่หยุดพูด
อืม ไม่หยุด
ไม่หยุดเอาชีวิตเข้าแลกด้วยพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า
แต่ก็ไม่ด่าเอางี้ก็แล้วกันจะด่าหรือไม่ด่าเดี๋ยวว่ากันอีกทีเอาล่ะแต่สุดท้ายของสุดท้ายจริงๆมันจะวกกลับมาในเนื้อเรื่องทั้งหมดเลยครับคุณผู้ชมผมอยากจะถามอาจารย์เบียร์ว่าณวันนี้
ใช่ ใช่ใช่
ถึงแม้อาจารย์จะบอกว่าเฮ้ยเราอย่าไปแช่งชักหักกระดูกเขาเราอย่าไปอะไรแต่เราปฏิเสธไม่ได้ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นในสังคมตอนนี้มันล้วนแล้วมาจากผู้มีชื่อเสียงดารานักร้องพิธีกรสารพัดต่างๆประชาชนก็จะตั้งคำถามว่าสุดท้ายแล้วจริงๆถึงแม้อาจารย์จะพูดแล้วนะให้ย้ำอีกทีว่าแล้วคนพวกนี้เขาจะได้รับอะไรในชีวิตต่อจากนี้
ต้องเข้าใจก่อนว่าอาจารย์พยายามขวนขวายในการบอกสอนธรรมะพุทธเจ้าเพื่อให้เราเนี่ยกลับมาอยู่ในหลักของสัจจะความจริงชีวิตเราเนี่ยเดินออกจากความจริงแต่เรายังอยู่ในความจริงแต่เราเอาสภาวะของตัวเองออกจากความจริงไปอยู่กับความเชื่อจนทำให้เราเนี่ยมีความทุกข์เต็มไปหมดในชีวิตเราเข้าใจว่าไอ้ตัวเนี่ยเราทุกข์ได้เพราะมันมีกรรมไอ้ตัวเนี่ยมันทุกข์ได้เพราะว่ามันมีคนลิขิตเราก็เลยไม่คิดจะขวนขวายอะไรด้วยการไปขอเทพเทวาเพื่อแก้ไขตัวเนี้ยให้มันผลไปแต่พระเจ้าบอกว่าไอ้ตัวที่เราทุกข์อยู่เนี่ยเรียกว่าผลของการกระทำของตัวเราเองสันดานนั่นแหละสันดานที่ตัวเองกระทำแต่ไม่คิดจะกลับมาแก้ไขที่สันดานตัวเองกลับไปวิ่งแก้ไขภายนอกไปวิ่งแก้ไขชาวบ้านเธอต้องเป็นอย่างนี้สิเธอต้องเป็นอย่างนี้เพื่อฉันสิแต่ไม่คิดแก้ไขสันดานตัวเองโทษแต่คนอื่นไม่เคยโทษตนเองดังนั้นการสอนหลักคำสอนพระพุทธเจ้าตามที่อาจารย์กำลังสอนอยู่จุดประสงค์เดียวคือให้เรากลับมาศึกษาในหลักคำสอนพระพุทธเจ้าเปลี่ยนแปลงตัวเองกลับมายอมรับตามความเป็นจริงว่าเราเลวเราชั่วแล้วเปลี่ยนตัวเองใหม่ว่าเรามีความเห็นผิดกลับมาอยู่ในหลักคำสอนที่ถูกต้องแล้วชีวิตเราจะมีความสุขพ้นจากความทุกข์ศาสนาพุทธเราในปัจจุบันเดินออกจากความถูกต้องในหลักคำสอนพระเจ้าออกไปไกลมากแล้วไม่คิดจะขวนขวายหลักคำสอนพระเจ้าถึงขั้นพูดว่าหลักคำสอนพระเจ้ารู้ได้ยังไงว่าจริงถ่ายทอดกันมาหลายพันปีรู้ได้ไงว่าใช่เพราะพระพุทธเจ้าไม่เคยเห็นก็แสดงว่าไม่จริงมันหนักหนาสาหัสกันถึงขนาดนี้แล้วทุกวันนี้ยิ่งถูกปิดบังผู้เจ้าบอกว่าคำสอนของพระองค์ยิ่งเปิดเผยยิ่งรุ่งเรืองยิ่งปิดบังยิ่งไม่รุ่งเรืองดังนั้นอาจารย์จะทำหน้าที่ในการเปิดเผยคำสอนพระเจ้าให้รุ่งเรืองต่อไปซึ่งตอนนี้กำลังรุ่งเรือง
อืม ฮะ
แล้วเป็นช่วงร้อนที่กำลังต้องตีคำสอนพระเจ้าลงไป
อ่า อ่าคือถ้าให้ผมจับใจความนะณขณะนี้กระแสสังคมที่พุ่งเข้าไปเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยอาจารย์เบียร์บอกว่า นิ่งๆซะแล้วถอยกลับมามองก่อนว่ามันเริ่มที่ตัวเราไหมเราแช่งชักหักกระดูกเขาเราอยากให้เขาเป็นอย่างนั้นเราต้องการแบบนี้เราเองเป็นอย่างไร
ถูกต้อง ถูกต้อง
ถอยกลับมาหายใจลึกๆดูสันดานตัวเราก่อน
ถูกต้องเลยถูกต้องเป๊ะเลย
ถูกต้องไหม แล้วปัญหาทั้งหมดในโลกนี้มันจะเบาลงทันที
ถูกต้องถูกต้อง
นะครับ